คลิปนี้ก็สิปล่อยยาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้เอายาวๆกันไป ว้ายแดด แดดมากเลยครับ นี่พี่น้องขุดดินไว้ ตากดินไว้นะพี่น้อง ตากดินแห้งไว้พี่น้อง ฆ่าเชื้อรา ฆ่าเชื้อลงในดินพี่น้อง เอาฝุ่นมาลงแล้วก็ถม กบไปน้ำดินแล้วก็ จังอีกพวนอีกรอบสองพี่น้อง เฮ็ดฮอดพุ่นละยาวฮอดนั่นล่ะปลูกซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่อันนั้นดอก ประมาณ10 เมตรนี่แหละพี่น้อง ปลูกแปลงเดียวยาวไปทีละพี่น้อง ปลูกบักถั่วบักแตงเอาละพี่น้อง แดดพี่น้อง แดดก็จังได๋ล่ะพี่น้องหาบักหุ่งตำพี่น้อง กินตำบักหุ่งพี่น้องเสื้อมะเขือเฮาเลยพี่น้อง เขือเฮาสุกแล้ว เก็บซะ ช่วงบ่ายๆนี่พี่น้อง ช่วงบ่ายๆนั่นแหละ สิได้ ตำบักหุ่งกินพี่น้อง ตำบักหุ่งกิน เก็บมะเขือเทศแล้วเก็บมะนาวนะพี่น้อง เหี่ยวหมดแล้วผักอีตู่เฮาแดดหลาย เหี่ยวเบิดพี่น้อง มะเขือเทศเฮา โอ้หน่วยงามนี่พี่น้อง พันธุ์นี่เขาไปเฮ็ดซอสมะเขือเทศพี่น้องเปลือกหนา เอาน้อยเดียวก็พอพี่น้อง มันสุกสองหน่วยพุ่นเอาน้อยเดียว เสียงนกกะมายามใดก็ได้ยินตลอดเสียงนกก็ได้ เก็บมะนาวก่อนพี่น้องบ้าน มะนาวเห็นไว้มื้อนะ นี่พี่น้อง โอเคแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่แซ่บแล้วพี่น้องมีมะเขือเทศ มะนาว แต่ก็แห่งมีแต่มะนาวพี่น้องตำกับพริกน้ำปลาปลาแดกนั่น ก็แซ่บเลยพี่น้องสมัย ตะกี้ว่าพี่น้อง ตะกี้บ่จักแนวเซอร์เด้พี่น้องมีเซอร์แต่ พริกเบอร์มะขาม ขามอ่อนนี่เซอร์ สระเฮาก็เริ่มสิแห้งแล้วคอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็มันแห้งประมาณคอดจักหน่อยก็สิลงเอาป่าแล้วพี่น้อง นี่ดอก4-5 ตู้นั่นแหละพี่น้อง ส่วนเฮาก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่เยอะดอก นอกนั้นก็เฮ็ดนาพี่น้อง เฮาบ่แม่นสวนบ้านสวน เฮาเฮ็ดนากินข้าวแล้วก็ เสียสละให้นา น้อยๆพี่น้อง ขึ้นมาเที่ยงเฮาก็สิ ฝานได้บ้านพี่น้อง ฝานเอามีด อุปกรณ์เฮาก็คือมีดนี่แหละพี่น้อง นี่แหละของเฮา นำกินเฮา ข้าวเฮาพี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อยนะ มีแนวกินกับคือซื้ออัน ปีกไก่ แล้วก็หมูยออัน เขาแพ็คใส่ถุงนะพี่น้อง แพ็คใส่ถุงสำเร็จรูปนะพี่น้อง มันบ่แม่นอันหมูยออันใส่บ่ตองนะพี่น้อง นี่ เนาะ นี่ แนวกินกับสองอย่างเลยพี่น้อง ปีกไก่ อันทอดหนังไก่พี่น้อง ซื้อมา แล้วก็หมากถั่ว น้องส่ง สิไปกินข้าวเที่ยงอยู่นาพี่น้อง บ่แม่นข้าวเที่ยงดอก ข้าวบ่าย ข้าวบ่าย ฟังเสียงนกพี่น้อง อยู่เฮือนก็ ช่วงนี้ก็ว่างงานอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ก็ว่างนะ เพราะว่ามันเบิดฤดู เบิดฤดูเฮ็ดนำเช้าแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันจะ ลงไฮ่ลงนานะพี่น้อง คนก็เก็บเงินเก็บทองไว้ เตรียมถ้าไถนอกไถนาจั่งซี้นะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงฟ้าปีใหม่พุ้นล่ะพี่น้อง บัดนี้จึงเหลือมือ ช่วงนี้ก็เฮ็ดนำไฮ่นำนาพี่น้อง บัดนี้ ก็สิเก็บกวาดพอได้เอาอันตอมันเนี่ยพี่น้อง เก็บตอขึ้นมาไว้สะสมไว้นะพี่น้อง เอาไว้เสิร์นเงาอัน กอไผ่พี่น้องเอ้ย สิเก็บไว้ ขูด ขูด เก็บซ้ำ เก็บซ้ำเก็บใดนะพี่น้อง ตอเฟืองนะ เอาไว้เสิร์ต่ออันเงากอไผ่พี่น้อง ให้มันเป็นปุ๋ย แล้วก็สิได้มีหน่อไม้เกิดขึ้นมาให้กินพี่น้อง กอไผ่เฮาก็ หลายกออยู่พี่น้อง ฝนตกเล็งๆ ก็หอบตอเฟืองไปเสิร์กับหมู่เฮามันห่ม มันก็เป็นหน่อเร็วพี่น้อง มาพี่น้อง มายำมะฮุ่งกันมานะ โดนละ ยำมะฮุ่งก่อนพี่น้อง พี่น้อง ฝาดมะฮุ่งก่อนพี่น้อง มันลืม เอาตัดเอา โอ้ มันสิสุกแล้วตัวนี้ มันเพิ่มอยู่เนาะ กรอบดีเลยพี่น้อง ย่างออกมา กรอบดีเลยพี่น้อง ตำจัก ชาวบ้านเนี่ยพี่น้องเนาะ กินบ่เบิดตำชาวบ้านพี่น้อง เคยซื้อมากินแล้ว ตำหงชาวบ้านกินบ่เบิดพี่น้องที่ ตำ5 บาทโบราณพี่น้อง เบิ่งคลิปนี้ก็คือสิหัวนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยัง สองเฮามันมีหลายสไตล์นะพี่น้อง มีหลายแง่คิดหลายเจอนะพี่น้อง คนหลายเจอนะพี่น้องเฮ็ดหลายลาก หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง แต่ว่าจริงใจเลยพี่น้อง ว่าจริงใจเลยว่าพี่น้อง ตำบ่เผ็ดดอกน้องพอดีกินได้พี่น้องบ่กล้าใส่หลายกับเขาดอกพี่น้อง ท้องเฮาท้องไส้เฮาบ่ดีปานนั้นพี่น้องใส่กินหลายปานนั้นพี่น้อง ใส่บ่ดีกินได้ 3-4 หน่วยก็พอแล้วพี่น้อง เข้าโรงพยาบาลบ่คุ้มกันได้เนาะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ บ่คุ้มบ่เสี่ยงกับการกินเผ็ดนะพี่น้อง ไม่เสี่ยงกับการกินเผ็ดครับ คลิปนี้ก็สิปล่อยยาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้เอายาวๆกันไปเลยพี่น้อง คนตายเลยพี่น้องเพิ่นเอาไปป้าพี่น้อง ตายแต่เมื่อวานบ่ล่ะเมื่อซืนบ่ล่ะ เพิ่นเอาไปป้ามันไว้2 มื้อนะพี่น้อง มื้อหนึ่ง2 มื้อนี่แหละพี่น้อง จักหน่อยก็ได้ยินเสียงมันทัดดอกพี่น้อง พาเพิ่นนั่งสวดอยู่เนาะ ตำหมูแซ่บๆปันให้น้องกิน ยำหมูหุ่งพี่น้องจักหน่อย ช่วงนี้ก็ ช่วงบ่ายๆนะพี่น้องฮ้อนๆลมๆ ถ้าสิเอาหยังเลย ผักกินกับก็บ่มีพี่น้อง แต่เก่าเขาก็ปลูกอันเบิร์นมาหยัง อ๋อเสียงเบิร์นหยังวะ เพิ่มพี่น้องแซ่บได้อหมูเพิ่มพี่น้อง น้องมาเห็นฟานนะพี่น้องฟาน เอาบ่สมั่งเต็ดอันหยังพี่น้องตัดต่อดีปานนั้นพี่น้อง อย่าว่ากันได้พี่น้องว่า บ่แม่นเซียนปานนั้นพี่น้อง สิเอาทุกรายละเอียดพี่น้อง ถ้าเป็นเพลงก็ร้องบ่ถูกพี่น้องมันร้องเพลงก็ได้ เราบ่ได้ตัดต่อทุกเม็ดนะพี่น้อง โอ้เฮ็ดแบบ สไตล์ของเราพี่น้องอยากเฮ็ดคือเขาอยู่นะพี่น้อง เด้อนะมันคนบ่ ปานนั้นนะพี่น้อง เจอกันนี่ก็อยากเฮ็ดคักๆคือเขาบ่แหล้วพี่น้อง เราบ่มีฝีมือปานนั้นพี่น้อง คนเฮามันเก่งบ่ต่างเก่งต่างกันเนาะพี่น้อง เก่งให้เก่งคือกันเบิดมันเป็นไปบ่ได้พี่น้อง คนเฮามันเก่งบ่คือกันผู้หนึ่งเป็นอันหนึ่งผู้หนึ่งเป็นอันหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ก็หา จาก YouTube เลย จากปีกายปีก้อนเนาะ เกิดมาบ่คิดว่าสิเฮ็ดคลิปลงช่องเจ้าของเทื่อบ่จักนะ เป็นนำสังคมนะพี่น้อง เป็นวัฏจักรของมันนะพี่น้อง เป็นวัฏจักร พี่น้อง เพิ่ม ซ้ำนี่ก็พอพี่น้องกินบ่ต้อง เอาซ้ำนี่ละ งามไหมพี่น้องซอยตัดยำงามไหมพี่น้อง ซ้ำนี่ละ เดี๋ยวเราก็เตรียมอุปกรณ์พี่น้อง แล้วก็ กระเทียม <laughs> กระเทียมเอาพี่น้องปลูกเองพี่น้อง หัวน้อย หัวน้อยก็มู่พี่น้อง หัวน้อยนี่ กินพี่น้อง สูตรกระเทียมพี่น้อง หัวเยอะนี่ หัวเยอะนี่ไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้อง หัวเยอะนี่ไว้เฮ็ดพันธุ์ ตำกระเทียมแห้งยังแซ่บพี่น้อง มาตำมะพริกแห้งจังแลกไว้พี่น้อง สุดยอดกันได้พี่น้อง สองนี่ก็เป็นสองเขาปิดเทอมจังหน่อย ได้ เอาสิซอยเขือเทศ เปลือกหน้าเห็นไหมเปลือกหน้าเขาไปเฮ็ดซอสมะเขือเทศ แจ่มขนาดเลยพี่น้อง เปลือกหน้าอีหลีนี่เอาเป็นซอสมะเขือเทศเลย มะนาวพี่น้อง รอเอาน้ำมันเท่าน้อง กิ้ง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 ให้มันอันนั้น กิ้งดีๆ เป็นน้ำดีอยู่พี่น้อง เป็นน้ำดีอยู่ ใส่สองกีบพี่น้อง อย่ามันส้มพี่น้อง ปลาแดกปรุงนี่แซ่บเด้อพี่น้อง ปลาแดกปรุงนี่แซ่บเด้อพี่น้องเพิ่นเอามาให้พี่น้อง เพิ่นมากินข้าวเที่ยงนำเพิ่นเอามาให้พี่น้อง กินข้าวเที่ยงข้างในกับข้าวอิ่มซุมอีเมียพี่น้องหมู่ของอีเมียพี่น้อง แดกหอม ปลาแดกต้น หอมห้วย เออสองซ้อนก็พอพี่น้อง มันเป็นหัวเสือไปเลยพี่น้องซ้ำ เป็นหัวเสือไปเลย ใส่เบิดเลย มันสิเบิดแล้วล่ะ ปลาแดกอันซื้อเอาพี่น้องนะ ปลาแดกซื้อเอา ใส่หยดหนึ่งก็ เราก็เอา ใส่พี่น้องมัน เสียบอยู่เนาะ เพิ่นหอบปลาแดกพี่น้องเพิ่นละบิน มาใส่พี่น้อง มันใจในฝีมือเจ้าของพี่น้อง มันใจในฝีมือเจ้าของพี่น้องบ่ซีมเลย ซีมมาเลย ทานนะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่หมูย่อพี่น้อง ข้าวบ่ายพี่น้อง มาน้องมา กินบานๆเฮาเลยพี่น้องแบบ อยู่ไร่อยู่นาเฮาก็ ตัวแรงก็เก็บตัวเพิ่งก็พี่น้อง ทำความสะอาด น้องทุ่งนาไว้พี่น้อง ต้องเรียกว่าไถนาบ้านเข้าพี่น้องมัน 5 บาท อันนี้ 10 บาท รวมแล้ว 15 บาทเนาะ ครับนี่เบิด 15 บาทพี่น้อง น้องหุ้งเอา หมูเฮาตำเองเนาะ ไปซื้อ ลมมาแล้วมั้ง เห็นนะ ป่า หวาน เมียตัดสายใหม่พี่น้อง ตัด สายแก๊ก ขาด บ่มีอันใหม่เสียบพี่น้อง แก๊กมันอยู่เถอะเอาต่อ โอ้แซ่บหลาย ครับ มันใกล้ถอนมาเมื่อ มันใกล้ถอนมาเมื่อฮะ ครับ นั่นเหรอ คลิปนี้ก็ ไว้เจอกันทุกคนพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณเลยนะครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สู้ทุกคน